นี้นะคะเราอยู่กับรถ BENZ W สองศูนย์สี่ คันนี้นะคะ วันนี้ค่ะได้เข้ามาอัปเกรดนะคะเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นนะคะ พร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาหรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองนะคะ
ยังมีในส่วนของตัว iDrive เพิ่มเติมมาด้วยนะคะท่านนะคะยังสามารถเลือกได้นะคะว่าจะดูเป็นแบบภาพ สอง ดี นะคะ หรือว่า สาม ดี ก็สามารถปรับได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับทีมงานนะคะ WillyMirage นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถ BENZ W สองศูนย์สี่ คันนี้นะคะ วันนี้ค่ะได้เข้ามาอัปเกรดนะคะเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นนะคะ พร้อมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศาหรือว่ากล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ยังไม่พอค่ะยังอัปเกรดลำโพงหน้าหลังด้วยนะคะ ก็จะติดตั้งนะคะเป็นในส่วนของลำโพง Infinity Harman นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่หน้านะคะ จะเป็นตัวลำโพงแบบแยกชิ้นนะคะ เป็นตัว สองจุดเจ็ด โอห์มเลยนะคะ เสียงใสเสียงดีแน่นอนค่ะ แล้วก็เจอนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงคู่หลังนะคะ ก็จะเป็นแบบแกนร่วมค่ะ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็เสียงใสแน่นอนทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีในส่วนของชุดจอ Android ตรงรุ่นด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะคะ รองรับระบบเดิมของตัวรถนะคะ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Android ต่างๆ ให้เราเล่นมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะติดพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ก็จะมีกล้องให้ สี่ ตัวแบบนี้เลยค่ะ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ กระจกซ้ายกระจกขวาค่ะ ก็ถือว่าคันนี้จัดครบเซ็ตจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ งานติดตั้งนะคะ ตัวจอและตัวลำโพงนะคะ จากเสียงดีแค่ไหน ติดจอแล้วสวยแค่ไหน ลงตัวแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราพาไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
Oh yeah, live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too new. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm eighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you by my side like it's nothing? Wanna buy you things that you want.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการติดตั้งกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดจอ Android ตรงรุ่นนะคะ ตัวจอนะคะมีแอปพลิเคชันรองรับต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Netflix นะคะ JOOX Spotify ที วีออนไลน์นะคะ Google Map นะคะรองรับทั้งหมดเลย อยากได้แอปพลิเคชันไหนเพิ่มเติมก็สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ มี Play Store รองรับด้วย ที่สำคัญตัวจอยังสามารถแบ่งสองหน้าจอได้ด้วยนะคะ เราสามารถใช้งานนะคะในส่วนของตัว YouTube ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ Google Map ครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ดูหนังไปด้วยนะคะ แล้วก็นำทางไปด้วยได้แบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวจอรุ่นนี้นะคะยังติดตั้งนะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวกล้องรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าเกียร์ R กันเลย เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีภาพขึ้นให้เราประมาณนี้นะคะ มีภาพมุมใหญ่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพมุมสูงครึ่งหนึ่งให้เราแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว iDrive เพิ่มเติมมาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถกดดูแบบเมนนวลได้เลยนะคะ อ่าก็จะเป็นภาพมุมมองประมาณนี้นะคะ ใช้การหมุนตัว iDrive แบบนี้ในการปรับเปลี่ยนมุมมองได้เลยนะคะ อยากดูมุมไหนนะคะ มุมหน้ามุมหลังนะคะ มุมซ้ายมุมขวานะคะ อยากดูเป็นภาพแบบไหนสามารถใช้ตัว iDrive ตรงนี้ control แล้วก็ปรับหมุนมุมมองต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะยังสามารถเลือกได้นะคะว่าจะดูเป็นแบบภาพ สอง ดี นะคะ หรือว่า สาม ดี ก็สามารถปรับได้เลยตามความต้องการของเรานะคะ ก็หมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ อยากดูว่ามีอะไรมากีดขวางตัวรถเราไหมนะคะ ใช้การกดปุ่ม iDrive เพื่อสั่งงานแล้วก็ดูภาพแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัวกล้องรอบคันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะ ในส่วนของตัวลำโพงนะคะ ที่ลูกค้าปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ ก็จะเปลี่ยนทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะ ว่าเสียงเนี่ยจะเพราะแค่ไหนนะคะ
Share my life, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. I don't wanna have to know very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I don't hold it back again, this passion inside. I can't run from myself, there's nowhere to hide. Your love I remember forever. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare.
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดลำโพงนะคะ แล้วก็กับบทเพลงที่ลองเปิด test ลำโพงให้ฟังนะคะ เสียงเพราะแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากอัปเกรดเป็นชุดจอ Android นะคะ หรือว่ากล้องรอบคันนะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะคะ ติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ WillyMirage เรามีบริการทั้งหมดเลยนะคะ ก็สามารถ add ไลน์นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็ให้บริการครบครันเลยค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ